สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์ทางทหาร เทคโนโลยีและประวัติศาสตร์สงครามอย่างละเอียดและเข้มข้น ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปใหม่ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังสะเทินน้ำสะเทินบกที่มีความโดดเด่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ของญี่ปุ่น นั่นก็คือ Type 2 Ka-Mi รถถังที่ถูกออกแบบมาอย่างเฉพาะตัวเพื่อการรบทั้งบนบกและในน้ำ และในปี 2025 นี้มีการนำเสนอข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ ที่ทำให้เรามองเห็นคุณค่าในเชิงประวัติศาสตร์ของรถถังรุ่นนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น Type 2 Ka-Mi เป็นรถถังสะเทินน้ำสะเทินบกรุ่นแรกที่พัฒนาขึ้นโดยกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่2โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากความต้องการในการรบที่ต้องการความยืดหยุ่นสูง ทั้งในการลงจู่โจมทางทะเลและการเคลื่อนพลในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย จุดเด่นของ Type 2 Ka-Mi คือการออกแบบลำตัวรถที่สามารถติดตั้งอุปกรณ์ลอยน้ำได้ทำให้มันสามารถลอยและขับเคลื่อนในน้ำได้ด้วยใบพัดท้าย โดยสามารถถอดอุปกรณ์ลอยน้ำออกได้เมื่อต้องการใช้งานบนบก ซึ่งถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยมากในยุคนั้น สำหรับปี 2025 นี้ถึงแม้ว่า Type 2 Ka-Mi จะไม่มีการผลิตใหม่แล้วเพราะเป็นรถถังประวัติศาสตร์ แต่ความน่าสนใจคือการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทหารและงานแสดงเทคโนโลยียุทธศาสตร์หลายแห่งทั่วโลก ที่นำเสนอข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการออกแบบ การใช้งานจริงและการดัดแปลงที่เคยเกิดขึ้นในสนามรบ รวมถึงข้อมูลเชิงลึกที่เปิดเผยผ่านเอกสารประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นที่เพิ่งได้รับการแปลและเปิดเผยสู่สาธารณะทำให้มีการประเมินค่าเชิงประวัติศาสตร์ใหม่ โดยเฉพาะในแง่มุมของวิศวกรรมการออกแบบยานยนต์ทางทหารยุคแรกเริ่ม Type 2 Ka-Mi ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลมิตซูบิชิ A6120V ขนาด 6 สูบให้กำลังประมาณ 115 แรงม้า ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ซึ่งแม้จะดูไม่แรงเมื่อเทียบกับรถถังสมัยใหม่ แต่สำหรับรถถังขนาดเบาในยุคนั้นถือว่าให้สมรรถนะที่ดีเยี่ยม โดยมีความเร็วสูงสุดราว 37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่ออยู่ในน้ำ จุดเด่นคือความสามารถในการลอยตัวและเปลี่ยนสภาพจากยานพาหนะทางบกเป็นเรือได้ในเวลาอันสั้น ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะที่หาได้ยาก ในแง่ของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง รถถังรุ่นนี้มีความประหยัดมากเมื่อเทียบกับมาตรฐานของรถถังในช่วงเดียวกัน โดยเฉพาะเมื่อใช้งานในภารกิจทางน้ำและชายฝั่ง ซึ่งไม่ต้องการพลังงานมากนักทำให้ Type 2 Ka-Mi สามารถปฏิบัติการได้นานกว่ารถถังทั่วไปในหลายสถานการณ์ โดยมีระยะปฏิบัติการประมาณ 320 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับภารกิจจู่โจมชายฝั่งระยะสั้น ภายในของรถถัง Type 2 Ka-Mi ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับลูกเรือ 5 นาย โดยมีพื้นที่จำกัดแต่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จุดเด่นคือการจัดวางอุปกรณ์ควบคุมและเครื่องมือที่ชัดเจน เข้าใจง่ายและสามารถเข้าถึงได้สะดวกแม้ในสถานการณ์ที่เร่งรีบเบาะนั่งของพลขับและพลยิงถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดีในระดับหนึ่ง มีช่องมองรอบทิศทางและระบบระบายอากาศที่เรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงสำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระหรือยุทโธปกรณ์นั้นมีพื้นที่พอสมควรเมื่อถอดอุปกรณ์ลอยน้ำออกแล้ว ด้านระบบอินโฟเทนเมนต์และการเชื่อมต่อ ย่อมไม่มีในรถถังยุคนี้ แต่มีระบบวิทยุพื้นฐานสำหรับติดต่อสื่อสารภายในทีมและหน่วยสนับสนุน ซึ่งในยุคนั้นถือว่าเป็นเทคโนโลยีทันสมัย และช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการประสานงานในสนามรบได้อย่างมาก ด้านความปลอดภัย Type 2 Ka-Mi มีการติดตั้งแผ่นเกราะเหล็กที่สามารถป้องกันกระสุนเบาและสะเก็ดระเบิดได้ในระดับพื้นฐาน และมีระบบลอยน้ำที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตเมื่อลงสู่ทะเลหรือถูกยิงในน้ำ โดยรวมแล้วระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ถือว่ายังอยู่ในระดับพื้นฐานตามมาตรฐานของยุคนั้น แต่หากพิจารณาในมุมของเทคโนโลยีทางทหารยุค 1940 ก็ถือว่าเป็นรถถังที่มีการออกแบบล้ำหน้ามาก สรุปแล้ว Type 2 Ka-Mi คือหนึ่งในรถถังที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยความสามารถในการสะเทินน้ำสะเทินบก การออกแบบที่ยืดหยุ่นและเทคโนโลยีที่แปลกใหม่ในยุคนั้น แม้ในปัจจุบันจะไม่มีการใช้งานจริงแล้ว แต่ก็ยังคงเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมของนวัตกรรมยานยนต์ทางทหารในอดีต และเป็นเรื่องราวที่ควรค่าต่อการศึกษาและเรียนรู้สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ